รายงานการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับการประเมิน นางสาวจิดาภาจันเถื่อน สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูมิลำเนาตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบ หมู่ที่สอง ตำบลหนองแวง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐาน หนึ่ง ด้านการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ได้วิเคราะห์ผู้เรียนในกลุ่มที่รับผิดชอบเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โดยครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และนำไปใช้กับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาอย่างเหมาะสม หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับรายวิชา จัดทำแผนการสอนประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามแผนการลงทะเบียนของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองปราจีนบุรี มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมด้วยวิธีการปฏิบัติที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จะมีการประเมินผลการจัดกิจกรรม และบันทึกหลังสอนเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษาทุกครั้ง หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทำการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้และผู้เรียน โดยแผนการจัดการเรียนรู้ มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่สถานศึกษากำหนด และสามารถนำไปจัดการเรียนรู้ได้จริง กิจกรรมการเรียนรู้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ และผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนทำการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น มีการนำสื่อมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น คลิปวิดีโอ สื่อการสอนผ่าน YouTube เรื่องการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน แบบทดสอบออนไลน์ก่อนเรียนหลังเรียน และมอบหมายให้ผู้เรียนจัดทำชิ้นงานส่งเมื่อเรียนจบในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ เลือกและใช้ หรือสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ มีการพิจารณาเลือกใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ มาใช้ให้ตรงกับจุดประสงค์ และมาตรฐานของการเรียนรู้ ของแผนการจัดการเรียนรู้และเหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำสื่อการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง การย่อยอาหารของคน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อใช้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเป็นสื่อการสอนของสถานศึกษา และนำคลิปวิดีโอจากสื่อการสอนผ่าน PowerPoint YouTube มาใช้เพิ่มเติมในการจัดการเรียนการสอน ได้เลือกนำสื่อที่หลากหลายมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับแผนการสอนและกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้ทำการประเมินสื่อที่ครูนำมาใช้ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงต่อไป หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผล มีการออกแบบเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เช่น แบบทดสอบ แบบสอบถาม มีการกำหนดเครื่องมือวัดผลและประเมินผล ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เช่น การสร้างข้อสอบปรนัย ข้อสอบอัตนัย นำเครื่องมือการวัดผลมาใช้กับผู้เรียน หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และหรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ปัญหา หรือความต้องการพัฒนาการเรียนรู้จากแบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์ปัญหาจากบันทึกหลังสอน เพื่อนำปัญหาที่เกิดขึ้น มาทำการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน ได้นำปัญหามาดำเนินการวิจัย โดยได้จัดทำงานวิจัยในเรื่องนักศึกษาชอบเล่นโทรศัพท์ในเวลาเรียน โดยได้นำปัญหามาทดสอบและร่วมกันแก้ปัญหาในชั้นเรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าใช้ห้องเรียนเพื่อทำการสอนคือ ศูนย์การเรียนชุมชนตำบลหน้าเมือง และกศน.ตำบลท่างาม นักศึกษาที่ดูแลทำความสะอาดคือ นักศึกษาที่มาพบกลุ่มในแต่ละครั้ง จัดป้ายแสดงนิทรรศการ ป้ายนิเทศ ป้ายแสดงผลงานผู้เรียน สื่ออุปกรณ์อื่นๆไว้อย่างชัดเจน มีการรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดระบบสารสนเทศดังนี้ ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลด้านสุขภาพ ข้อมูลความสนใจ ข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชาเพื่อให้ผู้เรียนสืบค้นข้อมูลได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว มีการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดทำแผนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสม หนึ่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้ในสองระดับประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียนกศน.ขั้นพื้นฐาน เพื่ออยู่ร่วมกับสังคมในปัจจุบัน ณ วัดบางกระเบา พระอารามหลวง จากคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า พบว่า ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ ในรายวิชาที่ปฏิบัติการสอน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการจัดทำแบบประเมินคุณธรรมตามพฤติกรรมตัวบ่งชี้รายภาคเรียนทั้งสองระดับ และจัดทำเอกสารบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดทำแบบสรุปร้อยละการประเมินคุณธรรมทั้งสองระดับประกอบด้วย ประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐาน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และเอกสารประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน มีการสร้างหน่วยการเรียนรู้ และมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรหลังจบกิจกรรม มีการจัดทำแฟ้มข้อมูลสารสนเทศรายบุคคล สำหรับผู้เรียนเพื่อไว้ใช้ตรวจสอบผลการเรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำฐานข้อมูลของผู้เรียนทั้งสองระดับ ตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน บริหารจัดการข้อมูลในระบบสารสนเทศ มีกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน สอดคล้องกับปัญหาหรือความต้องการจำเป็นที่จะต้องดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมโครงการอย่างสร้างสรรค์ และหลากหลายเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน โดยเห็นผลการแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียนได้อย่างชัดเจน ดำเนินการจัดโครงการกิจกรรมแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน อาทิเช่น โครงการค่ายวิชาการเตรียมความพร้อมพัฒนาผู้เรียนกศน.ขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า โครงการอบรมให้ความรู้ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาของผู้เรียนกศน.ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า โครงการส่งเสริมให้ความรู้ด้านสาธารณสุขในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ โครงการแข่งขันกีฬากศน.เกมต้านยาเสพติด กศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก โครงการสอนเสริมเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาบังคับภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เอกสารเยี่ยมบ้านนักเรียน สรุปผลการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล สองจุดสาม ปฏิบัติงานด้านวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานด้านวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งต่างๆในระดับจังหวัดและในระดับอำเภอ และเข้าร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆตามที่ได้รับมอบหมาย สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการจำนวน สี่ รายการ หนึ่ง เข้าร่วมประชุมภาคีเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบกระบวนการ พี แอล ซี กศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรี โดยมีตัวแทนครู ครูประจำกลุ่มทหารกองประจำการ ตัวแทนนักศึกษา และผู้ปกครอง เข้าร่วมการประชุมเพื่อร่วมกันวางแผนการทำงาน รวมถึงการพัฒนาผู้เรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้ดีขึ้น สอง ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบประสานงานภาคีเครือข่าย เพื่อสนับสนุนข้อมูลในการดำเนินการสรุปผลการปฏิบัติงาน เพื่อเข้ารับการประกวดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบประสานงานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในโอกาสต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่บุคลากร กศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรี สี่ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยอำเภอเมืองปราจีนบุรี ณ บ้านพักนายอำเภอเมืองปราจีนบุรี ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จำนวน ห้า กิจกรรม ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอน ส สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้เข้าร่วมอบรมโครงการประชุมภาคีเครือข่ายกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรี โดยกระบวนการ พี แอล ซี แบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างความเข้าใจในการจัดทำข้อตกลง ที่ข้าราชการครูจะเสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อแสดงเจตจำนงว่าภายในรอบการประเมินจะมีการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรให้สูงขึ้น มีการเข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อย การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานของสถานศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ระหว่างข้าราชการครูและผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ หนึ่ง ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง กฎหมายเพื่อการปฏิรูปการศึกษา ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เฮลท์แลนด์ รีสอร์ท แอนด์สปา จังหวัดชลบุรี และจัดทำสรุปรายงานผลการประชุมเสนอผู้บังคับบัญชาเป็นที่เรียบร้อย สอง ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เข้าคัดตัวทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลครูหญิง เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศนเกมระดับภาคตะวันออก และได้รับรางวัลรองชนะเลิศ วอลเลย์บอลครูหญิง ณ สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง สาม ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เข้าร่วมการอบรมผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้ขั้นสูง รุ่นที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือท่าชัยแคมป์ จังหวัดนครนายก ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย หนึ่ง วิธีการดำเนินการ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุมวางแผนและจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน คำสั่งแต่งตั้งครูประจำกลุ่ม เพื่อทำหน้าที่จัดการเรียนการสอน การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการสร้างหรือพัฒนาหลักสูตรในรายวิชาที่สอน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น โครงการสอนเสริมเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต เป็นต้น มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร มีการเลือกใช้สื่อที่หลากหลาย สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย อาทิเช่น สื่อเสริมความรู้คู่มือติวสอบ เอ็น เน็ต เป็นต้น และมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง สองจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ กศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรี ได้ดำเนินการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลเมืองปราจีนบุรี และเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีผู้เข้าสอบทั้งสามระดับประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้มีสิทธิสอบจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสาม คน เข้าสอบจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ตามที่กศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรี ได้ดำเนินการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เนื่องด้วยทางสถาบันการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต จะประกาศผลสอบในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงไม่สามารถนำคะแนนมารายงานเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของสถานศึกษา และค่าเฉลี่ยระดับประเทศได้ จึงขอใช้ข้อมูลในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังตารางเปรียบเทียบต่อ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการ และงานต่างๆ ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ